เลมอน
อันนี้คืออุปกรณ์นะคะ ที่ผู้ปกครองเอามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาเด็กๆมาดูกันค่ะ
หัว พี่ไอ้นั่งลง จับหู อันนี้คืออะไร คือพริก นี่คืออะไรคะ เก่งจังเลยตรงมือ อันนี้คืออะไรคะ
น้อง นั่งลง
โอ้เก่งจังเลยทำไมรู้ทุกอัน
ตามนะคะ ให้รู้จักได้เรียนรู้ว่าเราเมื่อวานเราเห็นมะนาวแล้วนะคะ
มะเขือเทศ
อะไรคะ
อันนี้คืออะไร อะไรคะ ถั่วถั่วฝักยาวเก่งจังเลยลูก
ไอ้นั่งลง
อะไรคะ
จะไปเด้อ
อันนี้อะไรคะ ลำไยโอ้เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองสิ
ตายก็เหลืองไม่นะ หาเขา
อันนี้คืออะไรคะ อะไรคะ อ้าวเก่งจังเลย อันนี้คืออะไร กระเทียมโว้ เก่งจังเลยขนมขนมเพื่อนเอามาฝากนะ
มากินกับส้มต
อันนี้ของของน้องบูมกับของน้องเอิร์ธเอามาฝากนะคะ
โอ้มากินกับส้มต
เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ อันนี้อะไรคะ
ำเออขนมจีนหรือว่า
ข้าวปุ้น
นะคะ
เก่งมากตบมือให้ตัวเอง ว้าว วันนี้พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เมื่อวานเราได้กลิ่นอะไรคะ เราได้ดมอะไรคะเมื่อวาน กลิ่นมะนาว วันนี้จะให้จับมะนาวสดๆ
เอาไปนั่ง ไปนั่งค่ะไปนั่ง
อ่ะ เลือกไปมะนาวสดๆ ตัวนี้มันไม่เหี่ยว
พี่ไอซ์ที่เดิมพี่ไอซ์ที่เดิมพี่มาวินนั่งครับสิงโตค่ะมาวิน
จับ ยื่นยื่นไปให้เพื่อน ยื่นไปให้เพื่อนลูก เราก็จะเอามะละกอไปปอกเปลือกอ่ะคุณครูแมวปอกเปลือกแล้วเนื้อข้างในมันเป็นยังไงคะ
ำสีอะไรคะ
นี่ค่ะ เห็นไหม นี่
ตอนยังไม่ปอกจะเป็นสีเขียว
นี่ตอนที่เรายังไม่ปอก มันจะเป็นสีเขียว หนูอยากชิมรสมันไหมอ่าอยากชิม อยากชิมต้องเรียบร้อย
อย่าอย่าบอกอย่าบอก เอาแม่ตัดก่อน
พอปอกเปลือกออกมาจะเป็นสี
บ่มี
แล้วก็มี
บ่มีบ่มี แต่ละเสียหมาอยู่เนาะเอาซัก
อ่าโอเค ทีนี้เราจะทำเป็นแบ่งเป็นกลุ่มนะ
จับดูค่ะจับดูมะนาว
ใครใครอยากตำมะละกอแล้ว อ่าคุณครูจะให้ลงมือตำเองนะ นี่อุปกรณ์ของเรา
ย้อยขยับมา
อุปกรณ์ของเรานะ
อ่ะขยับขยับให้ภูผาหน่อยถอยหลังมาวิน
น้องโกโกวาอย่าเพิ่งชิมลูกยังไม่ได้
ถอยหน่อย อ่ะเก็บขา
ตำเลย
อ่ะ
ขัดสมาธิไว้ขัด
คุณครูจะสอน
โกโกวาอย่าเพิ่ง
สมาธิไว้
อันนี้คืออะไร
ชิมนะคะ
สมาธิ
อันนี้คือครกตอบดังๆ นี่คืออะไร สาก
ย้อยเป็นอะไรย้อยมาตามไม่ตามไม่ตามมาดู
อ่ะมันเป็นอุปกรณ์ สมมติ คุณครูขอช้อนหน่อยค่ะ
ไอ้
ให้คุณครูให้ดูก่อน
ใส่กระเทียมเนาะอ่ะ
อันนี้คืออะไร
ไม่เลย
กระเทียมใส่
คะ
ไปถึงบ้านค่อยไป
มะกอใส่
อันนี้คืออะไรคะ
ตำเนาะ
อันนี้คือ
ตำ
ตัวนี้
พริก
เนาะ
นี่ตัวน้อยนี่
อันนี้คืออะไรคะ
นี่นี่ตัวนี้ก่อน
อันนี้คือถั่วไปนะ อันนี้มะละกอ
ตามโป๊กโป๊ก
ทีนี้อันนี้อะไรคะ
มะเขือเทศกับมะนาว
มะเขือเทศ กระเทียม มะนาวมะนาวดมกลิ่นแล้วนะ
อ้าว
รสชาติมันจะเป็นยังไง
เอาตำ
อ่ะน้องฟ้าก็ได้ไหม
เอาตำ
ถ่ายไป เอาตาม
อ๋อ หนูไม่ชอบ
เอาตำเลยค่ะตำเลย
ไม่ชอบไม่ต้องใส่ โอเคไม่ต้องใส่
เอาตำยกตำเลยนี่คุณครูพาตำเอา
ใส่พริกไหมคะ ไม่ต้องใส่พริก โอเค
อ้าวเอามะกอลงเลย
เดี๋ยวทายจะให้ดูแม่นี่แหละ
อ่านลิ้นจี
เอามะละกอลง
ช่วยคุณครูหน่อย
เอาเอามะละกอลงก็
เลย
เอามะละกอลงลิ้นจีหยิบลง
เอาเอามะละกอลงไม่ต้องใส่
นิชาเข้ามาลูก ตามเอง
เอามะละกอใส่อ่ะ
เราได้แม่ค้าคนใหม่แล
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตามเอาใส่เครื่องปรุงก่อน้
วใส่หมดเลยเนาะ
นี่มะเขือเทศ
ครูไม่
เอา
โอ้ยเค็ม
เดี๋ยว
ครูไม่ใส่
เลยลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้หรอกเอาแต่ถั่ว
เราพูดไปมันจะเค็ม
เทศใส่โอ้ยพริกไม่ใส่แล้วลูกมันเผ็ดเผ็ดเผ็ด
อ่ะทีนี้
อ่ะมะเขือเทศ
อ่า
พี่พี่พี่มานี่
ไหนกินพริกไหม
วางลง
เป็ดได้รูปอยู่เป็น
อยากเลยมีมะนาวใส่ด้วย
พี่เจ้าเลย เรียกทำไมเรียก
มะนาวใส่
น้ำปลาน้ำปลาเค็มไหม
กิจกรรมชมรมนิชาเลย ผู้ว่าจะตำส้มตำให้กิน
เอา
เลย
ตามสิ
ตำเลย
เออ
โอ้
มา
ขนาดเมื่อคืนน่ะ
เออ
เออถ้าเมื่อคืน
อ่าคนคนช้อนคน
นี่นี่
ถ้าว่าเมื่อคืนเนาะ
เออ
ไม่อยากตำสงสัยอีกเท่าไหร่แล้ว
เออ
เป็นจอคนเขาคุณนะ
ใส่อีกจะได้สวย
แล้ว
อันนี้จีนี่จีคนช่วยเพื่อนหน่อย
ก็ตอนนี้ตำมะละกอแบ่งเพื่อนกินนะคะ
ช่วยกันคน อาชิมดู อร่อยไหม ฮะ
นี่เห็นไหมคะ
อร่อยไหมคุณครูชิมดูสิ อาตักให้คุณครูชิมหน่อยนี่จี ตักขึ้นมา ตักเนื้อมะละกอขึ้นมา
ไอเริ่มตามแล้วเริ่มตามตามดู
คุณครูชิมสิ ฝีมือนักเรียน
ตามดู
อร่อยหรือยัง
เป็นตั้นตามคนเอา เออโอ้ฝีขนาดนี้
อร่อยอยู่นะ อืม
อ่ะรสของเราลองชิมดูสิวันนี้
อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย
ชิมก่อนนะชิมดูสิ
อร่อยมากเลยเอาคนให้มันด้วย
ส้มตำไม่มีพริกอร่อยไหม
อร่อยที่สุดเลย โอ้คนฝั่งนี้ด้วยลูก
ปั่นนั้นมามันเอาเอาเอาให้ผู้ผาทำหน่อย
มันเปรี้ยวหรือยัง
ขาขยับไป
ให้ให้พัดพาชิมด้วย
ขยับไป
อ่ะ
ตาม
ตำ
เดี๋ยวก่อนนะ เรียน
เอามะนาวใส่
ชิมนะ
เอามะนาวใส่ถุง
ยาคือเราพอดีเอาเนื้อ
พอแล้ว นักเรียนส้มนักเรียนมาพอแล้ว
ขาย
อร่อยหรือยัง
แล้วมันเข้า
เห็นไหมมันพอดีเลยคุณครูมุกปรุงให้พอดีเลยเนาะ
ถ้าตัวเอาไปขวดที่มันใช่
พัดพาไม่เผ็ดพัดพาจะกินเผ็ดใช่ไหม
ใกล้กันก็ได้ลูกไม่เป็นไร
ปั่น
โอเค เดี๋ยวคุณครู
เอาจานไหม
ชิม
จานไหม พอแล้ว
เลย
โอ้ยน่ากินมากเลย ตอนมาหูครูแมวก็ทำ
มา กินดูสิ
เอามานี่พี่การเข้ามากินเข้ามากิน
ซอสเอามือเลย
นั่งลงกินเลย
เดี๋ยวนะคุณครูเก็บ
กินแล้วจ้า
ให้ เอา
อ่ะ
น้องบูขาขยับออกกับเพื่อนหน่อยลูก
กินเลยเรา
อ่ะมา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 มี่
น้องบูขยับออกกับเพื่อนหน่อย
มามี่อ่ะมามี่ยามาย่ามา
ถอยหลังถอยหลังพี่กันเข้ามา
ชิมดูซิมันเป็นยังไงนะ
เอาคุณแมวใส่
ไม่มีพริกจ้า ตายคุณครูชิมด้วยหน่อย อร่อยหรือเปล่า
ไม่อร่อยแต่แซ่บน้องกันบอก
ใครตามมาพี่ไอซ์เหรอ
ต่ำเมื่อทุกคน
ฮะ
ต่ำเมื่อทุกคน
ตามทุกคนเลย
ไปไหนแล้ว
น้องกันบอกว่าไม่อร่อยแต่แซ่บค่ะครูแววแซ่บทีนี้ก็สุดยอด
จานไปตะเลอเมื่อกี้นี่
อร่อย
แมวไปตะเลอ
อร่อยมากเลย
ไปล้าง
แซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะแบ่ง
โกวา
เออ
แบ่งแบ่งให้เขาหน่อย
คุณลืม
อ่ะกินลูกกิน
เอาขยับออกกันหน่อยพี่บูขยับ
ไม่เหลือหรอก
เดี๋ยวเอาจานมาแบ่ง
พี่เบิร์ต
แบ่งเอแบ่งเอเป็นสองจาน
ขอบคุณมาให้ครูมา อ่าเดี๋ยวคุณครูแบ่งให้
อ่ะกูแบ่งจานให้เดี๋ยวเดี๋ยวกูแบ่งให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อย่าซีดออกมาแม่คุณแล้วเอามา
ปุ้นเหรอ
ผู้ชายก็อร่อยไหม ผู้ชายก็อร่อยนะ ว้าดีจังเลย
นะคะวันนี้
ข้าวปุ้นห่อขนม
วันนี้กินส้มตำนะคะให้นักเรียน ตำมะละกอให้เพื่อนกินเห็นไหม
น้องเพื่อนผู้ชายบอกว่าน้องโกโกวากินเยอะเลยกินเยอะเกือบเพื่อนเลยนัวด้วยออกมาอีกแล้ว
อร่อยเลย ไหน
ครูแววล้างมือแล้วเมื่อกี้นะ
ออกมาอีกแล้วมันนัว
มีทั้งขนมด้วยมีขนมจีนด้วย
ไอ้มาขนมครับ
อันนี้นักเรียนหญิงนะคะ
โกโกวาอย่าก้มอย่าก้มมันจะดีดเข้าตา
อันนี้นักเรียนชายกลุ่มนี้นักเรียนชายอร่อยนะครับ เรียนชายอร่อยไหมครับ
ไหนคุณ นิดเดียว
อ๋อรู้จักแบ่ง
โอเค
อืม
นักเรียน
ย่านแม่เจ้าหิวอ่ะ
บอกแล้วมึงเนี่ยพอแล้วลูกว่าแล้วแม่อิ่มละ คุณครูอยากกินมันมีพริก เอาไหม รอกินอยากกินมันมีพริก
ต้องหัวไหมคะ
แล้วมันมีสีตา โอ้ยมันมาอีกแล้ว
เอากินเมี่ยง กินห่อเมี่ยง โอ้ก็กินเป็นโอเค
ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมเลมอนมหัศจรรย์กับส้มตำระเบิดนะคะ ซึ่งเมนูก็จะให้เด็กๆนะคะ ริมชิมรสนะคะ มะนาว แล้วก็ทำส้มตำนะคะ เป็นเมนูของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ทั้งอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ให้กับลูกๆหลานๆของเรานะคะ ถือว่ากิจกรรมนี้ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ